Baby, I need your.
สวัสดีค่ะนักเรียน ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นักเรียนสังเกตว่า มีอะไรอยู่ที่บริเวณข้างหน้าของนักเรียนคะ ใช่แล้วคือพิซซ่า เอ๊ะแล้วพิซซ่าอย่างเดียวเหรอ เขาเรียกว่าเรื่องอะไรคะ เรื่องคำควบกล้ำพิซซ่าคำควบกล้ำนี้ทำอย่างไรนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวานเราได้เขียน คำที่มีทั้ง คำควบกล้ำแท้คำควบกล้ำแท้มีตัวอะไรบ้างนะคะ รอเรือลอลิงและ เก่งมากเลยรอเรือลอลิงและวอแหวนเป็นคำควบกล้ำแท้ และอีกอย่างหนึ่งประเภทที่สองคือคำควบกล้ำไม่แท้ไม่แท้มีอะไรบ้างได้แก่ถ้าจอจานมันมาควบกับตัวรอเรือออกเสียงแค่ตัวอะไรคะ ตัวหน้าเพียงตัวเดียว จะมี4ตัวเท่านั้นนักเรียน คือจอจานซอโซ่สอและสอสา ถ้ามันมาอยู่คู่กับรอเรือเมื่อไหร่แสดงว่าเราจะออกเสียงแค่ตัวข้างหน้าตัวเดียว และมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันอยู่ประเภทที่2ของคำควบกล้ำไม่แท้ คือทอทหารกับตัวรอ เอ๊ะนักเรียนถ้า2ตัวนี้มันมาอยู่คู่กันเมื่อไหร่แสดงว่ามันต้องออกเสียงเป็นอะไรคะ อ้าวเก่งมากเลย ออกเสียงเป็นตัวซอโซ่อ่ะขอ ก่อนเข้าสู่บทเรียนปรบมือบวกหนึ่งนะปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราเข้าสู่ เรื่องคำควบกล้ำเป็นพิซซ่า เดี๋ยวคุณครูจะแจก อะไรคะพิซซ่าชิ้นพิซซ่าให้นักเรียนแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ย มาวางที่จานพิซซ่าตามถาดนั้นๆนะตามถาดนั้นๆนะอย่าวางผิดนะนักเรียนต้องดูให้ดีอ่ะเดี๋ยวครูจะแจกอ่ะไม่เป็นไรให้นักเรียนหยิบดีกว่า2ชิ้นค่ะลูก2ชิ้นค่ะแล้วส่งให้เพื่อนค่ะลูก ดูค้างไว้นะคะอย่าเพิ่งออกมาให้นะลูกค้างวางค่ะสองอันเราจะชิ้นพิซซ่าอย่างเดียว ชอบคำไหนหยิบไปเลยค่ะอย่าเพิ่งกินนะคะพิซซ่าที่ครูแจกไม่ต้องทานนะคะเดี๋ยวเอาไปใส่ในถาดก่อนนะคะแล้วผมจะทานกัน อ๋อเหรอถ้าคุณเห็นน่ากินก็เลยนำมาให้นักเรียนได้กิน สองชิ้นนะลูก แล้วตั้งมาได้นะ ได้เมื่อกี้เขาลอง สองชิ้นนะลูกวันนี้มาสองคน ว่าจะออกเสียงเป็นอะไรแล้วมันอยู่ในประเภทไหน นั่นแหละว่ามันอยู่ในประเภทไหนแท้หรือไม่แท้สองชิ้น พายอะไรถ้าเป็นสอเสือไอ้สอสลาสอสลาอยู่คู่กัน นักเรียนจะได้ชิ้นพิซซ่าไปแล้วนะคะคราวนี้นักเรียนดูให้ดีว่า จะวางถูกถาดไหมบางคนบอกว่าครูคะครูคะหนูได้รอเรือรอเรือก็จริงแต่มันมีบางประเภทที่มันเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ใช่ไหมที่มันควบกับจอจานซอโซ่สอเสือและสอสาลาถ้ามันรอเรือควบกับสี่ตัวนี้แสดงว่ามันเป็นคำควบกล้ำแท้หรือไม่แท้ไม่แท้หนูต้องไปวางคำควบกล้ำไม่แท้นะแต่ถ้ายกเว้นตัวอื่นที่ควบรอเรือรอลิงวอแหวนให้วางถาดนั้นๆได้เลยเป็นคำควบกล้ำแท้อ่ะเดี๋ยวขอดูคำหน่อยค่ะนักเรียนชูคำให้คุณครูดูหน่อย สามคำนะแล้วทีนี้ลองอ่านของตัวเองดูว่าตัวเองได้พิซซ่าอะไรซึ่งเมื่อวานนี้เราอ่านกันไปแล้ว โอเคน้องได้กี่คำคะสามน่ากินมากเลยน้องหนูได้อะไร ได้สี่ชิ้นใช่ไหมพิเศษกว่าเขาเนื่องจากว่าหนูเป็นเด็กดีครูเลยให้หนูสี่ชิ้นสี่ชิ้นแสดงว่าหนูเป็นเด็กดี ไหนได้เท่าไหร่คะ ได้สามชิ้นได้สามชิ้นน้องแสนนะคะสามชิ้นค่ะอันนี้อะไรคะได้กี่ชิ้นคะสองชิ้นขอดูคำหน่อยค่ะโอเค โอเค สามชิ้นค่ะสามชิ้นค่ะสามชิ้นค่ะแล้วของหนูคะสามชิ้นค่ะสามชิ้นค่ะของหนูสองชิ้นค่ะพิเศษนิดนึงนะคะ เดี๋ยวคุณให้แถวสุดท้ายเอาไปแถวสุดท้ายให้แถวสุดท้ายออกมาดูถาดของตัวเองค่ะลูกว่าของตัวเองได้สองฝั่งเลยฝั่งนี้ได้หนูฝั่งนี้ได้ แน่ใจนะแน่ใจนะคะพอทหารรอเรืออยู่คู่กันกลายเป็นอะไรพอทหารรอเรืออยู่คู่กันกลายเป็นซอโซ่หรือเปล่าควบแท้หรือควบไม่แท้ถ้าหนูมั่นใจแล้วก็วางได้เลยเอาวางได้เลยนี่ด้านนี้ได้มาด้านนี้ได้น้องภูมิกราบพระกราบพระถูก เดี๋ยวดูสิไม่บอกนะ อะไรคะไม่ควบไม่แท้อยู่ตรงนี้ถูกต้องวางนี้วางให้เป็นชิ้นๆดูสิปากวางถูกไหมแต่เพราะว่าจะผิดของเธอเป็นคำผัดจุดอะไรจุดอะไรพอรออุรุพอรออุรุพูดอะไร รอลิงค่ะไหนรอลิงไอ้หนูวางผิดค่ะวางผิดรอลิงควบค่ะลูกรอลิงควบ วางเลยลูกขอถูกต้องถูกต้อง ถูกวางเลยถูกวางแพ้ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้ ควบไม่แพ้ไม่แพ้ ตัดแพ้ไม่แพ้ตัดแพ้อะไรไม่แพ้ อะไรควบตกไม่แพ้ อะไรตกน้ำไม่แพ้อะไร ไม่แพ้ โอ้ยแพ้หนูนี่ แพ้สองค่ะสองมาดูเลยเพื่อนเขาไม่อะไรไม่อะไรดูให้ดีถามเลยว่าตัวเองถามรอเรือควบอะไรวอแหวนควบอะไรควบแท้ไม่แท้ เราลิงป่ะหนู เราลิงก็เราลิงควบลูก ไม่ใช่เอาวอแหวนเข้าไปควบเออเอานี่วอแหวนที่ไหน ใช่ เออ อันนี้ต้องค่ะถูกวอแหวนอะไรอะไรลูกสองอะไรอะไรเราควบถ้าถูกระวัง เศรษฐีไม่รู้เศรษฐี พุทราพุทราแท้ไม่แท้พุทราแท้ไม่แท้พุทราไม่แท้ทางไหน อะไรวางได้ลูกหนูเนี่ยตอนนี้ทำไม่ได้เพราะว่าไม่แท้ยังไม่ถูก ไหนหนูอ่ะตัวตาเราเรือไหนวางเลยไหน ถูกสีไม่แท้ถูกเศรษฐีถูกลูกถูกอะไรอะไร น้องแสนรอเรือรอเรือเหรอนี่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่น้องคนนี้น้องแสนคนนี้ รอเรือถูกต้องแล้วอะไรโมแหวนไม่ลูกโมแหวนนี่ โอเคโอเคไหนดูดิไม่แท้ไม่แท้อยู่ไหน ไม่แท้อยู่ไหนอันนู้นก็ได้มันหลายค่ะใช่วางเลยต่อไปแถวหนึ่งดูเลยคราวนี้เพื่อนเขาไปไล่แล้วเอาดิดูให้ถูก นะครับถูกต้องค่ะไม่แท้ลูกถูกต้องอะไรดูฝั่งนี้ได้ดูฝั่งนี้ได้ดูเลยใช่ค่ะไม่แท้ นี่ไม่ได้ เลย เอาไปดูคำอะไรคำอะไร คำอะไรคำอะไรคำน้ำคำน้ำไม่แท้ เราเรือเราเรือนี่เรือมีสองคำคางคกรอเรือ มือครั้งมือครั้งมือสองครั้งคราวนี้เราได้วางคำไปนะคำควบกล้ำลงในถาดของแต่ละถาดเรียบร้อยเดี๋ยวเราลองมาตรวจสอบคำตอบว่าถูกหรือไม่อันนี้คือคำควบกล้ำไม่แท้ถาดนี้เป็นคำที่มีรอเรือควบถาดนี้เป็นคำที่มีวอแหวนควบถาดนี้เป็นคำที่มีรอลิงควบถาดนี้เป็นคำที่ไม่คำควบกล้ำไม่แท้ถาดนี้ก็เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ถาดนี้เป็นคำวอแหวนควบกล้ำถาดนี้เป็นคำที่มีรอลิงควบและถาดนี้เป็นคำที่มีรอเรือควบและถาดสุดท้ายเป็นคำที่มีเป็นคำที่ควบกล้ำไม่แท้เดี๋ยวจะนักเรียนออกมา โดยคุณครูจะให้จับไปหนึ่งใบแล้วจะให้ไปวางให้ตรงกับถาดพิซซ่านั้นๆก็คือใบนี้คราวนี้เป็นการสรุปว่าเธอจะรู้หรือไม่เป็นการสุ่มนะเอามือลงเป็นการสุ่มว่าคำควบกล้ำที่เธอได้ไปไปควบรอเรืออันไหนมันถูกไหมไปควบลอลิงถาดไหนถูกไหมอันนี้นะอ่ะปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือหนึ่งครั้งเอามือจับหัวจับหูจับไหล่เอามือวางไว้บนโต๊ะเฉยๆคนแรกนะคะ น้องมุ้งมิ้งค่ะ อ่ะแล้วดูว่ามันคือคำควบกล้ำอะไรไม่แท้คืออันไหนวางได้เลยใต้ถาดใช่ไหมควบกล้ำไม่แท้นะอ่ะถูกต้องค่ะต่อไปน้องซินนี่ค่ะ อะไรคะ รอลิงควบไหนคะรอลิงค่ะ อ่ะเพื่อนมาวางคำควบกล้ำที่มีลอลิงนะคะถูกต้องและต่อไปขอเชิญคุณอ่างเปาค่ะ ได้คำไหนคะดูแล้วก็วางได้เลยค่ะ วางเหมือนที่ลูก วางอย่างเขาวาง วอแหวนควบใช่ไหมคะถูกต้องค่ะอ่ะเพื่อนวางคำควบกล้ำที่มีวอแหวนอ่ะถูกต้องนะคะอ่ะต่อไปนะคะขอเชิญคุณไต้ฝุ่นค่ะ กล้าแสดงออกดีมาก อ่ะคือคำควบกล้ำอะไรเนี่ยไม่คำควบกล้ำไม่แท้โอเคอ่ะคำควบกล้ำไม่แท้ถูกต้องค่ะต่อไปนะคะขอคุณมิ้งเองค่ะ คำควบกล้ำแท้ควบลอลิงถูกต้องค่ะน้อง อ่ะและต่อไปขอเชิญคุณการ์ตูนค่ะคุณการ์ตูนขอพบด้วยค่ะ ควบกล้ำที่มีตัววอแหวนควบอะค่ะไหนคะถูกต้องค่ะคำควบกล้ำที่มีวอแหวนควบต่อไปค่ะขอเชิญคุณสะอาดค่ะ ของหนูคำควบกล้ำไม่แท้ถูกไหมคะ ถูกต้องค่ะคำควบกล้ำไม่แท้ต่อไปขอเชิญคุณ นี้ค่ะ นั่นตัวอะไรคะดูให้ดีก่อนคำที่มีตัว รอเรือควบค่ะ ถูกต้องค่ะรอเรือควบนะคะต่อไปค่ะคุณอธิชาค่ะ คำที่มีตัวอะไรคะนั่นดูสิรออะไร เออฉลาดมากค่ะถูกต้องค่ะคำที่มีรอเรือควบและคำสุดท้ายนะคะคำสุดท้ายขอเชิญน้องภูมิค่ะ คำสุดท้ายค่ะ ไหนคะอ๋อถูกต้องค่ะเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ซึ่งเป็นถาดพิซซ่าเหลืออันสุดท้ายนะคะอ่ะปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือบวกหนึ่งหนึ่งครั้งปรบมือสองครั้ง อ่ะทีนี้จากที่เราเล่นกิจกรรมนี้ไปมีกิจกรรมชื่อว่าอะไรนะ พิซซ่าคำควบกล้ำอ่ะถ้ามีกิจกรรมแบบนี้อีกจะเอาไหมคะ สนุกไหมคะอ่ะโอเคแต่วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะเกี่ยวกับคำควบกล้ำแต่ละประเภทมีอยู่สองประเภทคือคำควบกล้ำแท้กับคำควบกล้ำไม่แท้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้ในวิชาภาษาไทยเรื่องของคำควบกล้ำขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ